ความตายยังไม่มาถึงตัวแต่กลัวไว้ล่วงหน้าเลยทุกข์คนทุกข์แบบนี้น่าสงสารเพราะทุกข์มากและทุกข์นานยิ่งอายุยืนมากก็ยิ่งทุกข์นานมากคือทุกข์จนกว่าจะตายนั่นแหละ อ่ามาต่อกันนะครับ อี พี ที่แล้วอธิบายแล้วเนาะว่าตายคืออะไรนะครับคราวนี้นะ รู้สึกว่าจะบอกว่ามันทุกข์ยังไงนะครับอ่าโอเคหัวข้อมรณะทุกข์ทีนี้ที่ว่าตายเป็นทุกข์นั้นทุกข์อย่างไรทุกข์ตรงไหนเรามีแต่กลัวรวมๆไม่ได้ซอยลงไปให้แน่นอนว่ามันทุกข์ตรงไหนกันแน่มันเลยทุกข์เอามากๆแต่ถ้าหาจุดที่มันเกิดทุกข์จริงๆแล้วก็ไม่เท่าไหร่เหมือนกับคนกลัวเสือพอเอ่ยชื่อว่าเสือก็กลัวเหมาหมดทั้งตัวเสือเลยที่จริงถ้าคนเข้าไปดูที่ว่าเสือร้ายๆน่ะมันร้ายตรงไหนเราก็จะเห็นจุดร้ายของมันเหลือน้อยลงเพราะเสือที่ว่าร้ายนั้นหางมันก็ไม่ร้ายขนมันก็ไม่ร้ายหนังมันก็ไม่ร้ายตาหูมันก็ไม่ร้ายลายพาดกลอนมันก็ไม่ร้ายความร้ายมันอยู่ตรงที่ปากกับเท้าเท่านั้นแม้ว่าที่ปากมันร้ายจุดร้ายจริงๆก็อยู่ตรงที่เขี้ยวที่ฟันของมันเท่านั้นที่ว่าขามันร้ายก็ร้ายตรงอุ้งเล็บของมันเท่านั้นนี่แหละเสือตัวเท่าม้าแต่พิเคราะห์กันให้ถึงที่สุดแล้วก็มีจุดร้ายอยู่ไม่ถึงหนึ่งตารางฟุตเสียด้วยซ้ำเรื่องทุกข์เพราะตายก็เหมือนกันถ้าดูกันให้ละเอียดแล้วจุดทุกข์จริงๆก็จะน้อยลงวันนี้ลองมาทำใจดีๆดูเสือกันสักทีผมเคยสนทนาสอบถามหลายท่านหลายคนทีเดียวคนเหล่านั้นเป็นผู้อยู่ในการศึกษาหลายชั้นในอาชีพต่างๆกันและในตำแหน่งที่สูงที่สุดถึงรัฐมนตรีตั้งแต่พลทหารจนถึงชั้นนายพลตั้งแต่สามเณรน้อยจนถึงพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ซาวเสียงดูว่าที่ว่าตายเป็นทุกข์นั้นใครเห็นเป็นอย่างไรสรุปความเห็นลงแล้วก็ปรากฏว่าบางคนว่าทุกข์เพราะว่ากลัวจะตายบางคนว่าทุกข์เพราะกลัวจะเจ็บก่อนตายบางคนว่าทุกข์เพราะเป็นห่วงคนข้างหลังบางคนว่าทุกข์เพราะไม่รู้ว่าจะไปเกิดที่ไหนรวมเป็นสี่ความเห็นถ้าเป็นอย่างนี้คำว่ามรณะทุกข์ก็ยังแกว่งๆไปประเภทที่ว่ากลัวจะตายนี้หมายความว่ากลัวเหมา กลัวแบบเสือทั้งตัวอย่างที่ว่ามาแล้วเรื่องของเรื่องก็คือว่าตัวไม่อยากตายหรือความตายยังไม่มาถึงตัวแต่กลัวไว้ล่วงหน้าเลยทุกข์คนทุกข์แบบนี้น่าสงสารเพราะทุกข์มากและทุกข์นานยิ่งอายุยืนมากก็ยิ่งทุกข์นานมากคือทุกข์จนกว่าจะตายนั่นแหละพวกที่ว่าทุกข์เพราะกลัวจะเจ็บก่อนตายนี่ไม่ตรงประเด็นเพราะไม่ใช่เรื่องทุกข์เพราะตายแต่เป็นเรื่องทุกข์เพราะเจ็บเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหากพวกที่ว่าทุกข์เพราะเป็นห่วงคนข้างหลังดูยิ่งทุกข์ห่างจากตัวออกไปอีกกลายเป็นทุกข์เรื่องคนอื่นไปเสียแล้วส่วนพวกที่ว่าทุกข์เพราะกลัวว่าตายแล้วไม่รู้ว่าจะไปเกิดที่ไหนนี่ก็ทุกข์เลยตายไปเสียอีกแทนที่จะทุกข์เพราะเรื่องตายกลายเป็นทุกข์เพราะปัญหาเรื่องเกิดเอาละสิหนักเข้าเลยหาที่จะทุกข์ไม่เจอท่านผู้ฟังล่ะลองคิดดูหน่อยว่าท่านควรจะทุกข์ตรงจุดไหนคิดเข้ามากๆชักกลุ้มใจหาที่จะทุกข์ไม่เจอไม่รู้ว่าจะทุกข์ตรงไหนการที่หาทำเลที่ทุกข์ไม่เจอนี่แหละช่วยทำให้ความทุกข์ในใจน้อยลงไปแยะทุกวันนี้เราเล่นกลัวแบบคลุมถุงมันก็เลยแย่ โอ้โห นะอาจารย์ท่านแจกแจงนะว่าจริงๆแล้วความตายมันทุกข์ตรงไหนนะโอ้ความเห็นเพียบเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแต่ละอันเนี่ยก็ไม่ถูกไม่ตรงไม่ตรงเป๊ะๆว่าทุกข์เพราะตายเพราะอะไรนึกออกปะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้านะครับนะค่อนข้างพีคเลยนะ อี พี นี้นะก็หวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ